นะคะ หนึ่งความพร้อมของทางร่างกาย นะคะความทำไมถึงเราจำเป็นอย่างไรที่ต้องใช้บอกว่าความพร้อมของทางร่างกายล่ะ นักเรียนคิดว่า เราต้องทำอย่างไร ทำไมเราจึงต้องมีความพร้อมทางร่างกายเพราะอะไร ถ้าเราจะอ่านอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีความพร้อมทางร่างกายหรือ จำเป็นไหม จำเป็นยังไงอ่ะเช่น คะ อ่านแล้วอาจจะไม่น็อกก็หมายถึงว่าสุขภาพร่างกายเราไม่แข็งแรงใช่ไหมฮะเพราะนั้นสุขภาพร่างกายเราต้อง แข็งแรง อะไรอีก เวลาที่เราอ่านเราใช้อะไร เราใช้อะไรอีก เราใช้สายตาถ้าตาเราสั้น เราจะมองเห็นชัดไหม ถ้าสายตาสั้นมองเห็นชัดไหม ชัดแต่ถ้าสายตายาวมองเห็นชัดไหม ถ้าอ่านหนังสือใกล้ๆอย่างเนี้ยคนสายตาสั้นทำไมมองเห็นชัดนะคะ สมัยก่อนนะคะครูเคยเข้ากรุงเทพกับอาจารย์ท่านหนึ่งพอดีตอนนั้นช่วงนั้นท่านก็อายุมากพอสมควรแล้วท่านเป็นคนสายตายาว นะคะส่วนครูเป็นคนสายตา สั้น พอรถมาจะขึ้นรถเมล์กันครูก็ต้องบอกว่าอาจารย์คะอาจารย์ช่วยมองรถเบอร์35สมมุตินะคะเบอร์35ถ้าผ่านมาเนี่ยอาจารย์บอกด้วยแล้วถ้าใกล้ๆ จะช่วยมองให้ว่าไอ้เจ้า35เนี่ยมาจอดตรงนั้นจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะอาจารย์เขาก็มองเห็นแต่ไกลเลย35พอสลีมาแล้วไอ้เราก็เตรียมตัวนะคะพอเข้ามาใกล้ๆ อาจารย์ท่านนั้นมองไม่เห็นสลีมายังบอกกำลังจะจอดแล้วค่ะอ้าวเลยสองคนได้ขึ้นได้ใช่ไหมคะมันเป็นประโยชน์อีกคนหนึ่งสายตายาวอีกคนหนึ่งสายตา สั้นไหมคะเนี่ยประโยชน์ของคนสายตายาวและสายตาสั้นไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้การมองเนี่ยนะคะความสามารถทางการมองเห็นนี่ก็เป็นความพร้อมทางด้านร่างกายคือสามารถมองเห็นต่างๆได้นะคะต่อไปความสามารถในการฟังเช่นเดียวกันนะคะต้องฟังเป็นการฟังที่สมบูรณ์ด้วยก็คือหมายประสาทหูดีไหมประสาทหูทำไมต้องได้รับ เป็นไงถ้าหูหนวก จะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะหูตึง หูตึงเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะนั้น ในด้านการอ่านนี่ต้องมีความพร้อมทั้งหมดนะคะตั้งแต่ ประสาทหูประสาทตา นะคะและอะไรอีก ทางร่างกายนะคะบอกว่า พลังงานและความกระปรี้ประกับความกระปรี้กระเปร่าก็คือทำไมแหมกระ นะคะไม่ใช่ทำไม เวลาเดินเข้าไปในห้องสมุดหรือไปนั่งอ่านหนังสือนักเรียนเดินอย่างหมดอะไรตายอยากนี่ทำไมคะคนเห็นแล้วเป็นไงเกิดความรู้สึกแหมสงสัยคนนี้คงทำไมคะ ถูกบังคับให้มาเรียนรู้ไหมคะ นะคะ สุขภาพร่างกายที่ สมบูรณ์ นะคะร่างกายทั่วๆไปเนี่ยต้องมีความสมบูรณ์ประการต่อไป การประสานงานที่สมบูรณ์การประสานงานในที่นี้หมายถึงว่าร่างกายทุกๆส่วนต้องไม่กัน ต้องสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ด้านความถนัด นี่หมายถึงการใช้มือใช่ไหมคะใช้มือใช้แขนเราจะใช้อย่างไร นะคะ เช่นอีกคนหนึ่งถนัดซ้ายอีกคนหนึ่งถนัดขวา ถ้านั่งติดกันจะเป็นยังไง ชนกันแน่นะคะยิ่งรับประทานข้าวแล้วยิ่งทำไมเนี่ย ยิ่งชนกันใหญ่เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาถนัดซ้ายเราต้องพยายามให้เขานั่งริมเสียนะคะเพราะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็ต้องช่วยกันดูต้องปรับปรุงให้ได้ใช่ไหมคะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ต่อไป ความสมบูรณ์ของปากฟันเพดานทำไมต้องเกี่ยวข้องกันได้ยังไง ช่วยในการออกเสียงแล้วยังไงอีก แล้วยังไงอีก
การกระดกลิ้นคำควบกล้ำ รอเรือ
คำควบกล้ำนะคะแล้วยังมีอะไรอีก เขาบอกสุขภาพร่างกายถ้าปากเหม็น <laughs> ใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยมีกลิ่นปากเพราะฉะนั้นก่อนจะพูดคุยกับใครนักเรียนควรพยายามไหมคะ เอามือ มาอังที่ปากนิดนึงแล้ว พิสูจน์ดูว่าเอ๊ะกลิ่นปากเรามีหรือเปล่าถ้าไม่มีเราคุยได้ ใช่ไหมคะ บางทีพอออกมาปุ๊บเดียวไหมคะ คือกลิ่นมันกระจายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังให้ดีทีนี้เราจะทำอย่างไรจึงจะไม่ให้ปากเรามีกลิ่น ก็คือต้องไหมคะรักษาฟันให้สะอาดนะคะแปรงถ้าสามารถแปรงฟันได้ทุกมื้อก็จะเป็นการดีกับตนเอง นะคะค่ะ เพดานเหมือนกันนะคะเวลาแปรงฟันแล้วต้องแปรงตรงเพดานเพดานและลิ้นด้วย นะคะแล้วถ้าเป็นไปได้มีไหมขัดฟันนะคะ ขัดฟันซะก่อน นะ อีกหัวข้อหนึ่งความสมบูรณ์ของอวัยวะที่เปล่งเสียงจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อวัยวะในการเปล่งเสียงเริ่มตั้งแต่หลอดคอใช่ไหมคะหลอดคอหอยนี่แหละนะคะลิ้น ฟัน นะคะ อันนั้นเรียกว่าความสมบูรณ์ทางกายต่อไปความสมบูรณ์ทางด้าน สมองบ้างนะคะจะต้องประกอบไปด้วยความสมบูรณ์ทางสมองทางสมองก็คือ สามารถที่จะทำไมคะ รับรู้ได้เรียนรู้ได้นะคะหรือปฏิบัติตาม คำสั่งได้ นะคะคำสั่งหรือคำแนะนำสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความสมบูรณ์ของทางสมองนะคะนอกจากรู้แล้วปฏิบัติได้ก็จะต้องสามารถทำอะไรได้อีก ต้องจำได้นะคะจำได้ก่อนที่จะจำได้เราจะต้องรู้จักการ ไหมคะ ใช้เหตุผลใช้การสังเกตนะคะ ต่อเลยได้ไหมคะ นะคะ เวลาที่จะทำอะไรก็ตามต้องมีเหตุมีผลนะคะแล้วก็เราจะต้องรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบข้างนะคะไม่ว่าจะไปไหนก็ตามโดยเฉพาะ เด็กผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะไปไหนต้องสังเกตเส้นทางให้ดีระวังพลาดพลั้งไป เราจะมานั่งเสียใจในภายหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องพยายามสนใจถ้าเฉพาะเรื่องการอ่านหนังสือเราก็สนใจในเรื่องการอ่านหนังสือแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำไม ที่จะเอาความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ การแสดงความตั้งใจเนี่ยนักเรียนพอสนใจแล้วก็จะมีความตั้งใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงให้เห็นว่า ถ้าเราตั้งใจแล้วเราจะได้อะไรบ้าง นะฮะแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจแล้วเราจะได้อะไรบ้างไหมจากการอ่าน นะคะ เพราะนั้นถ้าเรา มีความตั้งใจแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือความเข้าใจนั่นเอง นะคะ อย่างนี้เราเรียกว่าความพร้อมทาง สมองต่อไปความพร้อมทางรอบตัวเราก็คือทางด้านสังคมนะคะเราสามารถที่จะทำไมเข้ากับผู้อ่านได้ นะคะ เข้ากับผู้อ่านก็หมายถึงว่าเวลาที่เราไปห้องสมุดทำไมคะ ถ้าเรามีสิ่งที่ดีพอเราสามารถที่จะเข้ากับบุคคลเหล่านั้นได้นะคะหรือถ้าเรายังไม่สามารถทำได้เราก็ต้องพยายามปรับตัวในการที่จะทำกิจกรรมของกลุ่มได้นะคะนอกจากนั้นก็มีการสนองตอบอย่างดีนะคะถ้าเขาให้ทำงานเป็นกลุ่มเราก็ต้องมีการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะช่วยกันค้นคว้า ทำรายงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสนองตอบอย่างดีไม่ใช่พอถึงเวลาครูบอกว่าให้นักเรียนเสนอผลงานนะปรากฏว่าหัวหน้าทำอย่างเดียวลูกน้องไม่ทำเลยนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการเห็นแก่ตัว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดได้ต่อเมื่อทำไมเกิดพลังความสามัคคีกันอย่าเห็นแก่ตัวนะคะ เวลาดีน่ะเวลาคะแนนอยากจะได้แต่เวลาทำทำไมคะ ไม่ชอบทำ เพราะนั้นต้องทำไมปรับปรุงตัวเองเสียนะ นะคะใครที่ทำอย่างนี้ต้องปรับปรุง ประการที่4ให้ความร่วมมืออย่างดี นะคะเมื่อเกิดความร่วมมืออย่างดีแล้วก็จะเกิดอะไร มีการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมในกลุ่มเขาถามมานะคะหรือว่าปัญหาที่ครูให้ไป ค้นคว้าอย่างเช่นวิธีการทำนา ทำกันอย่างไรบ้างมีขั้นตอนอย่างไรไหนใครมีความรู้บ้างใครหาภาพมาได้บ้าง นะคะ นักเรียนก็สามารถจะทำได้นะคะก็มีการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมแล้วเสร็จแล้วไหมคะยอมรับความคิดเห็นและปฏิบัติตาม ระเบียบของกลุ่มได้ นะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือทำกิจวัตรของกลุ่มได้นะคะกิจวัตรก็คืองานที่ทำไมเราทำกันเป็นประจำนะคะ อันนี้หมายถึงว่าในด้านความพร้อมทางด้านสังคมนะคะทำกิจวัตรของกลุ่มได้เนี่ยไม่ได้เฉพาะการอ่านนะคะในสิ่งเหล่านี้ ใช้ได้ทั้งการอ่านการเขียนการฟังการพูดและการ อยู่รอดของตนเอง นะคะ เราต้องพยายามทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งภายในห้องเรียนในเรื่องการทำความสะอาดก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปความพร้อมทางด้านอารมณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นักเรียนต้อง ความพร้อมทางอารมณ์เนี่ยนำไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะคือประการที่หนึ่งต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะคะแล้วก็ถ้าใครทำไม โกรธบ่อยๆตวาดใครบ่อยๆต้องไปตรวจความสมบูรณ์ทางด้านประสาทเสียแล้วนะคะต้องไปตรวจนะว่า สมองเราเป็นอะไรทำไมเราถึงได้ทำไมพูดจากระโชกโฮกฮากดุบ่อยๆว่าคนอื่นบ่อยๆหรือตะคอกใส่คนบ่อยๆอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่งามนะคะต้องควบคุมให้ดีหรือว่าไปเช็ค ทางสมองไปเช็คประสาทด้วยนะคะ ประการต่อมา มีความเป็นอิสระในตัวเองไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นอยู่ตลอดเวลานะคะรู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้างไม่ใช่อะไรๆก็ทำไมคะเพื่อนอะไรๆก็พ่ออะไรๆก็แม่หรือพี่ต้องทำให้ไม่ใช่นะคะเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ ประการต่อมาความสามารถในการทำงานนะคะถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วเราก็สามารถที่จะทำไมคะผ่านอุปสรรคไปได้ทั้งมวล นะคะเราต้องมีความเชื่อมั่นเราต้องมีความมั่นใจในการทำงานของเรา นะคะ และสิ่งสำคัญเรื่องนี้สำคัญมากมีความ ร่าเริงแจ่มใสคือหน้าตาจะ ยิ้มแย้มนะคะพอหน้าตายิ้มแย้มก็มีคนทำไมมีคนรักมีคนศรัทธาไม่ใช่ทำไมคะหน้าหงิกหน้างออยู่ตลอดเวลาคนก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทำไม เข้าใกล้ นะคะ ประการที่6ไม่มีความหวั่นไหวนะคะอันนี้คำว่าไม่มีความหวั่นไหวหมายความว่าถ้าเป็นงานหนักๆนะคะหรืองานมากๆนักเรียนต้องไม่สามารถสู้ปัญหาเหล่านั้นได้ นะคะ แล้วเราจะมีความสามารถอย่างไรก็ตรงที่ว่าเรามีความมั่นใจในตัวของเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะเราสามารถที่จะทำได้ไม่มีอะไรที่จะไม่เกินความสามารถของเรา แล้วเราต้องรู้จักร้องขอ รู้จักขอความร่วมมืออย่าทำ อะไรตามลำพังตัวเองคนเดียวนะคะ แล้วก็จะไม่มีความวิตกกังวลจนกระทั่งเกินเหตุนะคะอันนี้เป็นความพร้อมทางด้านอารมณ์นะคะ ต่อไปเป็นความพร้อมทางภาษารวมทั้ง คำพูดนะคะ อย่างเช่น พูดเวลาพูดต้องพูดให้ ชัดเจนตัวควบกล้ำโดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยอักษรควบกล้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะแล้วนอกจากนั้นต้องมีพื้นฐานทางภาษาไทย นะคะภาษาไทยไม่ใช่ภาษา ลาวไม่ใช่ภาษาเขมรไม่ใช่ภาษาจีน นะคะเราต้องมีพื้นฐานทางด้านภาษาไทยเพราะเราพูดภาษาไทยกันต้องมีพื้นฐานที่ดี นะคะ นอกจากมีพื้นฐานแล้วเราต้องรู้จักศัพท์ นะคะศัพท์ก็คือหมายคำศัพท์นั่นเองนะคะ เวลาอ่านหนังสือโดยเฉพาะในด้านวรรณคดีนักเรียนต้องรู้จัก รู้คำศัพท์แล้วต้องรู้ความหมายด้วยนะคะต้องรู้ความหมายก็จึงจะสามารถทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้นะคะประการต่อมามีการแสดงความคิดเห็นนะคะอย่างเช่นบอกว่าให้นักเรียนถอดความนักเรียนแปลความนักเรียนตีความถ้านักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์รู้ความหมายของเนื้อหาแล้วนักเรียนสามารถที่จะทำได้ทั้งนั้น นะคะ แล้วก็ หลังจากแสดงความคิดเห็นแล้วนะคะก็สามารถอะไรอีก ปฏิบัติตามคำสั่งด้วยวาจาได้นะคะได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้หมายถึงว่าความพร้อมทางด้านภาษากับคำพูดเข้าใจในคำพูดที่คนเขาสื่อสารออกมานะคะ และข้อนี้สามารถแนะนำด้วยวาจาได้ นะคะอ่านแล้วไม่ไปประชาสัมพันธ์ได้ว่าหนังสือเรื่องอีเหนาเนี่ยดีอย่างไรหนังสือเรื่องรามเกียรติ์ดีอย่างไร นะคะ หรือ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของเราเนี่ยดีอย่างไรนะคะอย่าลืมว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย แบบนี้แบบโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยมีหนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในโลกนะคะผู้ที่ทำได้คือใคร ท่านขวัญแก้ววัชโลไทย นะคะมาหนึ่งเดียวในโลกนะคะ อ้าวต่อไป นะคะข้อ7บอกว่าสามารถที่จะเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมา เล่าได้เล่าให้คนอื่นฟังได้ไม่ใช่บอก ปิดเทอมนักเรียนไปเที่ยวที่ไหนมานะคะหรือนักเรียนไปร่วมกิจกรรมที่ไหนมานักเรียนก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าความพร้อมทางด้านการพูดนะคะ ข้อที่8นะคะสื่อสารคนอื่นสื่อสารกับคนอื่นแล้วคนอื่นสามารถรู้เรื่องได้ด้วยนะคะรู้เรื่องได้ ข้อต่อไป นะคะบอกว่าท่องคำโคลง นะคะท่องคำโคลงหรือคำกลอนต่างๆได้ นะคะ นักเรียนสามารถท่องคำโคลงครูถึงบอกว่าให้นักเรียนพยายามจำไว้นะ ทำ นะคะครูจะบอกนักเรียนบอกว่านักเรียนท่องคำประพันธ์ไว้นะท่องบทอาขยานไว้นะเพราะบทอาขยานส่วนใหญ่แล้วเป็นคำประพันธ์ที่เขาใหม่บอกมีความไพเราะมากๆเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพยายามจำไว้นะคะแล้วก็สามารถที่จะยกไปประกอบในเวลาที่เราทำไมคะ เวลาที่เราพูด นะคะ นะคะส่วนข้อสุดท้าย ท่องคำกลอนได้ท่องคำโคลงได้แล้วยังสามารถทำอะไรได้อีก ร้องเพลงได้โอ้โหสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางทีเขาทำไมช่วยร้องเพลงนะคะเพลงสำหรับเด็กๆเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะ ถ้าหากว่ามีการร้องเพลงได้ด้วยยิ่งเป็นการดีใหญ่เลยเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเราแล้วก็ทำให้ทำไมคะผู้ฟังเกิดความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะต่อไปความพร้อมทางด้านประสบการณ์นะคะ เราจะเกิดประสบการณ์ที่ดีได้ก็คือรู้จักไปไหนบ้าง นะคะไปชมสถานที่ต่างๆนะคะไปชมสถานที่ต่างๆเช่น ไปไหนบ้างไปวัดไปไหนอีก ไปดูวัตถุโบราณ นะคะ แล้วก็ไปดูแผนที่ เมืองไทยเราอาณาเขตของเรามีแค่ไหนอย่างไรให้รับรู้กันด้วย นะคะไทยเสียดินแดนบางส่วนไปเพราะอะไร นะคะเขาพระวิหารเป็นของใครแน่ นะคะสิ่งเหล่านี้นักเรียนต้องพยายามไปศึกษาหาความรู้ นะคะ นอกจากนี้ ไปพบกับบุคคลต่างๆนะคะต่างวัฒนธรรมกันเช่นเรา ไปแค่เพชรบุรีเราก็จะพบคนที่ต่างวัฒนธรรมกับเราใช่ไหมอย่างเช่นพวกไทยพวนใช่ไหมฮะ เราจะได้เรียนรู้หรือว่าขึ้นทางเหนือเราก็จะพบ ชาวเขาใช่ไหมฮะชาวเขาเผ่าต่างๆเขาก็จะมีวัฒนธรรมแตกต่างกันไปนะคะต่างอาชีพต่างวัยนอกจากนั้นบางครั้งบางคราวเราก็ไปชมภาพยนตร์ ไปดูอะไรอีกล่ะไปชมอะไรอีกรายการทาง โทรทัศน์นะคะอันนี้ชมก็คือดูด้วยตา แล้วถ้า เราฟังบ้าง นะคะฟังรายการทางวิทยุ รายการทางโทรทัศน์มีไหมบางครั้งก็มีใช่ไหมคะอย่างเช่นฟังปาฐกถาการโต้วาทีการ อภิปรายใช่ไหมคะแล้วก็รวมทั้งการดูหนังสืออาจจะเป็นหนังสือภาพ หรือหนังสือการ์ตูนต่างๆก็ได้นะคะ นอกจากนั้นเราก็ทำไมคะฟังผู้อื่นอ่านให้ฟังบางคราวสายตาเราไม่ดีเราก็อาจจะทำไมอ่านให้ฟังนะคะตอนนี้ครูกำลังหาอาสาสมัครอ่านนิทานนะคะ อ่านนิทานแล้วก็เราจะได้ส่งไปให้กับผู้ที่เขาพิการ นะคะ หรือว่าใครมีนิทานต่างเนี่ยสามารถที่จะมาฝากครูได้นะคะครูจะได้ไปมอบให้ กับเด็กที่เขาไม่ เขาก็อยากฟังเหมือนกันนะคะพิการทางสายตา นะคะแต่ทางหูเขาก็ยังต้องการฟัง หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่10ประสบการณ์ในการทำกิจกรรมอย่างเช่นนักเรียนบอกนักเรียนคนไหนที่ทำกิจกรรมก็จะมีประสบการณ์ของตัวเองมากนะคะเช่นการแสดงละครการประดิษฐ์ของการวาดการปั้น นะคะ การเข้าค่ายต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมอะไรการเลี้ยงสัตว์ทำสวนดอกไม้ ทำสวนครัว นะคะทำสิ่งเหล่านี้ถ้านักเรียนสามารถทำได้นะคะแล้วก็เกิดความรักขึ้นมา รักในสิ่งที่เราทำมันก็สามารถที่จะเป็น อาชีพได้ต่อไปในภายหน้านะคะ ในสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ทั้งนั้นการขายของรวมทั้ง การเรียนชั้นประสบการณ์ในการเรียนขั้น ในการเรียนชั้นอนุบาลก็คือชั้นเล็กๆนั่นแหละนะคะก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะต่อไปเราก็ไปดูเรื่องลักษณะของ